สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านครับ แผงจรพระเครื่องในช่วงรอบเย็นนะครับ มาอีกเช่นเคยครับพี่นะมาพบป่ามาพูดคุยกันนะครับนะสำหรับในชุดนี้สามองค์สามร้อยนะครับ อีกเช่นเดิมครับพี่นะครับจัดกันแบบรัวๆเลยพี่แบบยาวๆไปเลยนะครับนะสนุกดีครับพี่นะครับนะร่วมกันศึกษาและสะสมนะครับ มีพระที่หลากหลาย ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนะชื่นชอบรายการไหนพี่ๆสามารถรวบรวมและโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน add ไลน์หรือโทรก็ได้นะครับแต่เน้นย้ำที่พี่นะโทรจะไวกว่านะครับพี่โทรหาผมได้เลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับนะเก็บเงินปลายทางเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไปเลยแล้วกันนะครับในชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นรายการแรกนะครับจัดรายการแรกนี้ก็ต้องเป็นแบบเนื้อดินดีกว่า แนวทางเราจัดเนื้อดินเลยนะครับเป็นขุนแผนครับพี่นะครับพิมพ์ฟอร์มสวยมากนะครับสำหรับขุนแผนองค์นี้นะครับเอ่อนะไปในทิศทางของอยุธยาครับพี่ นะครับสำหรับฟอร์มพระองค์นี้นะนะครับไปในทิศทางของอยุธยาทำไมถึงไปในทิศทางนั้นทำไมรู้ไหมพี่นะครับเพราะว่าพิมพ์ไม่ใช่พิมพ์บ้านกาแน่นอนนะครับทรงนี้จะเป็นคล้ายๆทรงขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่นะด้านหลังอาจจะมีคราบทองแบบปลาปลาย นะครับพี่เห็นไหมด้านหลังอาจจะมีคราบทองแบบปลาปลายนะครับก็จัดไปที่พี่ในราคาเนี่ยพี่นะสามองค์สามร้อยนะครับสุดจะคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับขุนแผนนะครับอยุธยาครับพี่นะครับต่อเนื่องด้วยเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจิโกนะครับพี่จ๋าเหรียญจิโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญนี้ต่างมีประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับเหรียญกลมใหญ่นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเหรียญจิโกนะครับเหรียญนี้นะปี สองพันห้าร้อยหก นะครับพี่พี่จ๋าด้านหลังนะครับนะเป็นพระครับพี่นะครับโอ้โหงดงามนับดูง่ายสบายตากับพี่ในวัดดอนยายหอมนะครับสำหรับองค์นี้พี่ๆสามารถเลือกศึกษาและสะสมกันดูได้นะครับเหรียญเก่าแต่คุณภาพชัดเจนนะครับเอาไปสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพิงค์นะครับสำหรับต่อเนื่องด้วยเหรียญเลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับพี่วัดโบสถ์รุ่นรุ่นหนึ่งไหมใช่ไหมเนี่ยวัดโบสถ์ครับพี่ตำบลโก่งธนูนนะครับรุ่นหนึ่งผิวรมดำเดิมๆนะครับพี่จ๋าผิวรมดำเดิมๆสามองค์สามร้อยนะผมผมว่าเป็นราคาที่แบบเนาะกำลังศึกษาและสะสมนะครับนะกระโดดข้ามมาที่พระกู่กันบ้างนะครับวัดกระชายดูง่ายสบายตาสำหรับวัดกระชายของเรานะครับพี่อาสำหรับวัดกระชายของเราพี่นะดูง่ายสบายตานะครับโอ้โหพี่ดูความชัดเจนนะครับพี่พี่จ๋าดูความชัดเจนดูร่องรอยคราบความเก่านะครับด้านหลังจะมีร่องรอยการลงรักดำนะครับซึ่งรักแบบนี้นะรักดูง่าย นะครับรักซึ่งมีความชัดเจนครับพี่ดูง่ายสบายตานะครับสามองค์สามร้อยแบบราคานี้นะครับน่าศึกษายิ่งนักนะครับไปกันต่อกับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับพระครูสังวัดอิน นะครับพี่พี่จ๋าทำไมถึงบอกว่าเป็นพระครูสังใช่ไหมนะด้านหลังเป็นดอกจันเลยพี่นะครับนี่สัญลักษณ์แบบนี้ไม่มีที่อื่นที่ใดนะครับและเนื้อเป็นเนื้อผงพุทธคุณด้วยนะครับดูง่ายๆสบายตา นะครับพี่จ๋าดูง่ายๆสบายตากับพี่นะครับพระครูสังวัดอิน เอาไปพี่นะราคาแบ่งปันสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นเหรียญนะพี่น้ำนะเหรียญประกาศอิสรภาพนะครับเหรียญนี้เป็นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเหรียญเนื้ออัปปะก้านะครับปีศูนย์เจ็ดหลังยันอกเราชัดเจนสุดๆนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ซึ่งพี่ๆสามารถเลือกนะครับเลือกและรวบรวมได้นะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับเหมือนเป็นราคาแบ่งปันกันนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทิมนะครับกลมใหญ่ๆแบบนี้นะครับยิ่งส่องยิ่งเข้มขลังนะครับพี่ๆอายิ่งส่องยิ่งเข้มขลังนะครับสำหรับหลวงปู่ทิม โอ้โหดูเนื้อดูความเก่านะครับและดูความชัดเจนนะครับยิ่งส่องยิ่งคุ้มค่านะครับยิ่งมองเห็นเม็ดมวลสารและผงพายกุมารอย่างชัดเจนครับพี่ในไงมาส่องนี่ยิ่งส่องยิ่งเห็นครับพี่หลังยันคมชัดลึกนะครับเนื้อเป็นก้อน นะครับพี่พี่อ่าหลังยันคมชัดลึกนะพี่ดานับเนื้อเป็นก้อน แนววัดในพี่ดาวัดรหัสลายสวยจริง สามองค์สามร้อยนะครับพี่จ๋าสามองค์สามร้อยครับพี่นะครับเม็ดขนุนเม็ดนี้งามจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่มะขามที่งามจับใจนะครับพี่พี่จ๋าไม่ค่อยได้พบเจอเลยนะส่วนมากนะพี่จ๋านะครับเก็บกันหมดนะครับเก็บกันหมดแล้วพี่เม็ดขนุนโอ้โหเนื้อนี้เก่าจริงนะครับนะเก่าจริงไม่ต้องอิงนิยายเลยพี่นะครับได้มาแบบไหนจัดให้แบบนั้นนะครับสำหรับแบบนี้พี่นะพี่พี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหรือต้องการจัดได้จัดเลยแล้วกันนะครับในราคาเบาๆสามองค์สามร้อยนะครับแล้วก็โอ้โหนี่เลยพี่นะครับพระตำนานเลยพี่นะครับซุ้มปรางนะครับของลพบุรีครับพี่ นะครับพี่จ๋าเขาเรียกว่าซุ้มปางลพบุรีนะครับดูความเก่าของเนื้อดินดินะครับแล้วองค์นี้เบลเลอร์เลยนะนะครับองค์นี้เบลเลอร์เลยนะนะครับไม่ใช่องค์น้อยๆเลยพี่นะครับนะจัดเต็มระบบเลยดูดิ นะพระไม่ได้เก่าได้เดิมได้ธรรมชาติดี นะพี่พี่จ๋าพระเขาได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติดีครับพี่นะครับสำหรับเนื้อดินเขาเรียกว่าซุ้มปรางลพบุรีนะครับสำหรับชิ้นนี้นะพี่ๆรวบรวมได้นะรวบรวมศึกษาและสะสมไปพร้อมกันพี่สามองค์สามร้อยบาทนะครับซุ้มปางลพบุรีถึงพระจะใหญ่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่นะครับเราก็ยังแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับมาข้ามขั้นมาที่พระปิตาบ้างเนื้อสำริดเลยพี่นะครับเป็นพระปิตาสายใต้ยอดนิยมนะครับพี่อาเป็นพระปิตาสายใต้ยอดนิยมครับพี่นับดอกจันด้านหลังชัดเจนครับพี่ยันเป็นเส้นเป็นสันเป็นแท่งเลยนะ เห็นไหมยันนี่เป็นเส้นเลยพี่แห้งมากไหนไม่แห้งธรรมดาพี่นะแห้งแห้งแห้งจริงๆสามองค์สามร้อย นะครับแห้งๆแบบนี้ในราคาเบาๆก็พี่นะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับเราก็ไม่ได้ผูกทิมมาพี่อันนี้เป็นปก นะครับพี่จ๋านี่เป็นปกนะครับเขาเรียกว่าปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นาได้มาพร้อมกับจันลอยองค์ใหญ่ๆเนี่ย นี่ครับหลวงปู่ทิม สามองค์สามร้อยนะครับปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแบ่งปันได้นะพี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมมาได้เลยพี่นะครับนะทางเราเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับพี่จ๋าสามองค์สามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อท่านคล้ายในพิดาวัดท่านน้อยนะครับรุ่นหนึ่งนะพ่อท่านคล้ายเลยพี่โอ้โหเป็นไงเหรียญสายใต้เหรียญหลักยอดนิยม นะครับพี่จ๋าเหรียญสายใต้เหรียญหลักยอดนิยมกับพี่พ่อท่านคายสามองค์สามร้อยบาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับเป็นออกโคกหม้อนะครับพี่จ๋านี่ครับพี่นะครับเน้นพี่นะออกออกวัดโคกหม้อครับพี่เนี่ยหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าออกวัดโคกหม้อนะครับพี่จ๋าวัดโคกหม้อส่วนวัดโคกหม้อเขาจะมีแบบว่าคล้ายๆมีปีกเนื้อเกินข้างๆนะครับองค์ใหญ่ๆ สามองค์สามร้อยพี่ศึกษาและสะสมได้นะครับพี่จ๋าศึกษาและสะสมได้นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์อกคุดครับพี่นะครับเป็นบางขุนพรหมนะนะครับพิมพ์อกคุดเนื้อหาความแห้งความเก่าธรรมชาติพระค่อนข้างที่จะชัดเจนและดูง่ายนะครับอ่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยพี่และดูง่าย ดูดิ เอาไปสามองค์สามร้อยพี่อกคุดนะ นะครับพี่จ๋าอกคุดสามองค์สามร้อยบาทนะครับสำหรับอกคุดในราคาย่อมเยานะครับอ่าสำหรับอกคุดในราคาย่อมเยาครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระรอดนะพี่นะโอ้โหพี่พระรอดมหาวันความแห้งความเก่า เห็นไหมพระรอดมหาวันครับพี่นะครับความแห้งความเก่านะครับองค์นี้ลงตัวสุดๆสามองค์สามร้อยพี่พระรอดนะครับพระรอดขุดสะนะครับขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับขุดสะเนื้อสวย เห็นไหมขุดสะพี่นะเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติกับพี่ขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สามองค์สามร้อยเช่นเคยนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์ฐานคู่บางขุนพรหม โอ้โหเนื้อหานี่เร้าใจยิ่งนักนะครับพี่จ๋าพระแอนแอนนะครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นเหมือนแบบร่องรอยเป็นรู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 นะพี่นะนะครับแหมนะครับนะถูกใจยิ่งนักนะครับอ่าถูกใจยิ่งนักสามองค์สามร้อยพี่ฐานคู่บางขุนพรหมนะนะครับฐานคู่บางขุนพรหมองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเพชร จัดว่าเป็นพระหล่อโบราณสายพิจิตรครับพี่นะครับหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะ นี่อุขึ้นอุลงสามองค์สามร้อยบาทนะครับพี่ๆรวบเลือกรวบรวมได้เลยนะครับเราก็ได้หลวงพ่อแพรมานะครับพี่จ๋าพ่อแพรมีตะกรุดด้วยนะใช่ไหมนะ นะครับหลวงพ่อแพรครับพี่ นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อแพรนะครับเขาเรียกว่าพ่อแพรห้าพันครับพี่นะครับอ่าแพรห้าพันครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับพี่พี่จ๋าแพรห้าพันนะครับพี่พี่ก็สามารถเลือกและรวบรวมได้นะสามองค์สามร้อยนะครับเป็นไงนะครับพี่ลองดูราคาดินะครับเราใจยิ่งนักนะครับพี่จ๋าเราใจยิ่งนักนะครับเรามาแบ่งปันกันนะครับเราแบ่งปันกันแล้วก็องค์นี้โอ้โหหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะครับนะไข่คาบน้ำว่านนี่เดิมๆเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่และคาบน้ำว่านนะพี่นะที่เราได้มาดูเลยโอ้โหเนื้ออย่างสวยครับพี่นะครับนะสวยแจ่มแจ๋วแวววับนะครับสามองค์สามร้อย สามองค์สามร้อยแล้วก็องค์นี้เป็นของนะครับเป็นของหลวงพ่อมุ้ย นะครับพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อมุ้ยดอนไล่สุพรรณบุรีครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปานพี่นะเป็นพิมพ์ขี่นก หลวงพ่อมุ้ยดอนไล่สุพรรณบุรีอุดยังอยู่คงเดิม เห็นไหมจ๊ะพี่พี่จ๋าอุดยังอยู่คงเดิมนะครับหลวงพ่อมุ้ยดอนไล่ สามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยรูปหล่อลอยองค์ นะครับสำหรับองค์นี้พี่ดานนะเป็นรูปหล่อลอยองค์ครับพี่นะครับเนื้อโลหะหลวงปู่ทวด นะครับพี่ดูความแห้งพี่ดูความเก่านะครับและดูเนื้อโลหะที่พี่นั้นดำเดิมๆเลยหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับรอยองค์อันนี้ออกวัดช้างให้นะนะครับพี่จ๋านี่วัดช้างให้ดูเลยเขาเขียนชัดเจนเลยพี่วัดช้างให้นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์ซึ่งมีความเข้มขลังสำหรับหลวงปู่ทวดของเราในองค์นี้สามองค์สามร้อยบาทนะครับรูปอันนี้จะเป็นพระเนื้อผงครับพี่นะครับเป็นรุ่นพิเศษหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต นะครับสำหรับพระเนื้อผงองค์นี้นะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับปีหนึ่งแปดนะครับเป็นรุ่นพิเศษ นะครับพี่พี่จ๋าปีหนึ่งแปดเป็นรุ่นพิเศษพี่พี่สามารถเลือกและรวบรวมเข้ามาหาผมได้เลย สามองค์สามร้อยนะครับสามองค์สามร้อยเหรียญอีกหนึ่งเหรียญครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นที่ระลึกในงานศพนะนะครับเหรียญในพี่นับเนี่ยพระราชทานเพลิงศพนะครับก็สามองค์สามร้อยนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรครับพี่นะเหรียญผิวพรรณเดิมธรรมชาติครับพี่ปีสองหนึ่ง นะครับปีสองหนึ่ง สามองค์สามร้อยบาทนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่น นะครับนี่เขียนชัดๆเลยพี่ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับปีสองหนึ่ง สามองค์สามร้อยครับพี่นะครับสามองค์สามร้อยพระปิตานะครับนี่ก็เนื้อสวยนะครับพี่จ๋าเป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ชรูส่วนตัวผมมองเป็นของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะครับพี่จ๋าส่วนตัวผมมองเป็นว่าของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่เนื้อสวยจริงๆนะครับองค์นี้เอาไปสามองค์สามร้อยบาทนะครับสวยๆแบบนี้นะนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้ที่พี่ดานนะครับเป็นพระสมเด็จที่ต้องใช้คำว่าเก่าจริงๆครับพี่ด้านหลังเขาจานไว้ว่าสมเด็จโตวัดระฆังสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ได้เนื้อที่แกร่งได้เนื้อที่แห้งและมีความเก่าครับพี่นะครับสมเด็จโตนะพี่นันนะครับนี่เขาเขียนแล้วมีร่องรอยการจานไว้นะครับนะโอ้โหนี่เก่าจริงครับพี่แนบเก่าแบบล้ำลึกนะครับพี่พี่จ๋าเก่าจริงครับพี่นะแรงเก่าแบบล้ำลึกสามองค์สามร้อยบาทนะครับสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดมวลสารเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับมวลสารเป็นเม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้พี่ๆสามารถเลือกและรวบรวมมาได้เลยนะครับในราคาย่อมเยาของเราครับพี่สามองค์สามร้อยบาทนะครับพิมพ์เจดีนะสามองค์สามร้อยนะพี่นะรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับชินราชปีสองพันห้าร้อยครับพี่นะครับโอ้โหดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้อดูความเก่านะครับและดูความเป็นธรรมชาตินะครับพี่ดูเนื้อดูความเก่าและดูความเป็นธรรมชาติครับพี่ผิวพรรณนี้ออกสาแดงออกคราบแดงออกจ้ามแดงเลยนะนะครับตาต่อโค้ดขยื่นอย่างชัดเจนและมีร่องรอยการอุดกิ่งที่เป็นธรรมชาตินี่แหละพี่นะครับใจความสำคัญเลยสำหรับองค์นี้เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติแบบนี้พี่ๆสามารถเลือกในพี่นาเลือกศึกษาและรวบรวมเข้ามาหาผมได้นะพี่นาสามองค์สามร้อยบาทในรายการสุดท้ายของเราในชุดนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ